สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกหก นะครับ ก็ได้มาดูตรงกอไผ่กับพานแซกเหมือนเดิมครับ ผมก็ได้เดินมาเจอแล้วครับหนึ่งรังครับ ไปดูกันครับ แต่ว่ารังไม่ค่อยใหญ่ครับ เป็นกอไผ่หนามอยู่ข้างคลองนะครับ นี่ครับ รังที่หนึ่งนะครับของวันนี้ ก็เจอแล้วครับ เสียงฟันนุ่นพานแซกบอกว่าเจอรังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูครับ พานแซกบอกว่าเจอรังหนึ่งนะ ไปดูกันครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำเหมือนกันครับ แต่ก็นี่ก็ดูไม่เห็นมีครับ ไปครับ ไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับรังที่สองครับ ในกอไผ่ครับ รังใหญ่อยู่ครับรังนี้ ไปลุยกันครับ นี่ครับ ก็ตัดใกล้จะถึงแล้วครับ น้ำหวานปิดตาหัวใหญ่มากครับ ตัดคอนเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำหวานอู้สวยงามครับ ปิดตาใหญ่มากครับ ไปครับ ไปเอาอีกร้านหนึ่งของฝั่งตรงข้ามนี่ครับ ไปครับ รังแรกที่เจอน่าจะปล่อยไว้ก่อนครับ เพราะว่ารังยังอ่อนอยู่ครับ รังยังใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ ไปตามหารังต่อไปครับ ก็ได้เดินมาเจอครับ พานที่แรกก็ได้ตรงกอไผ่นะครับ เดินมานี่พานแซกเดินเข้าไปตามผมออกมาว่าเจอแล้วครับ อีกรังหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันครับ ตามพานแซกไปครับ ก็เป็นป่าริมขอบน้ำครับ ดูครับว่าพานแซกเจอตรงไหนครับ พานแซกว่าปิดตาช้ำๆครับ ไปดูครับ
อยู่แค่นี้แหละรังมัน
ไปครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ ก็ได้เดินมาถึงแล้วครับ นี่ครับ รังก็ใหญ่อยู่ครับ อยู่โคตรเนียนเลยครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นครับ แม่เขาบินเข้าบินออกครับ อู้อยู่กับยา โคตรเนียนเลยพี่น้อง นี่ครับ มองเห็นไหมเนาะ โอ้ อย่าบังกล้อง นี่ครับ เดี๋ยวตัดหญ้าให้ดูครับ อยู่อย่างเนียนเลยพี่น้อง มองเผินๆนี่ไม่เห็นหรอกครับ นี่ก็ มาเจอรังที่สามนะครับ รังแรกผมไม่เอาครับ เพราะว่ารังยังอ่อนขาวๆอ่อนๆอยู่ครับ มาเจอรังที่สามครับของวันนี้ครับ เดี๋ยวให้พานแซกเอาครับ เผลอๆถ้าเป็นผมเดินมานี่บางทีผมแทบไม่เห็นนะนี่ครับ อยู่ในหญ้า อย่างคือเลยพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ อยู่ตรงปลายนิ้วผมนี่ครับ เป็นหญ้ามองแทบไม่รู้เลยครับ แต่ว่ารังสวยครับ ปิดตาครับ รังยานเกือบถึงดินเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งนี้น่าจะชัดครับ อยู่โคตรเนียนนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ค่อยๆเอาครับ เพราะว่า หญ้าเหมือนหญ้าจะแทรกกับรังเยอะครับ เดี๋ยวพานแทรกเอาครับ ค่อยๆตัดเอาครับ โอ้ รังก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง มันน้ำหวานปิดตา อู้ แถวนี้น้ำหวานดีครับ ผมไม่เคยมาครับ เพิ่งมาครับแถวนี้ เดี๋ยวปีหน้าต้องมาย่ำใหม่ครับ แถวนี้ ปิดตาอย่างงามนะครับ ผ่านใส่ก็ออกมาแล้วครับ ดูกันใกล้ๆครับ ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่สูสีกับรังแรกเลยครับ โอ้ อยู่ในกอหญ้า อยู่ในหญ้าอย่างคือเลยพี่น้อง เป็นผมนี่ผมว่าผมมองไม่เห็นหรอกเดินมานี่ แต่นี่พานแซกเดินมาเห็นครับ ก็รังได้รังที่สองครับ เพราะว่ารังแรกไม่เอา ถ้าเอารังแรกมันก็น่าจะได้สามรังนะครับวันนี้ ก็เพิ่งออกมาครับ หมานแล้วครับ เพิ่งออกมาก็ได้ครับสองรังใหญ่ๆครับ แซกเคาะแมวเลยนี่ครับ น้ำหวานใหญ่อยู่ครับ ปิดตา แม่เยอะมากครับรังใหญ่ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ รังที่สองนะครับ ใหญ่ครับ ไปครับตามหารังที่สามครับ เดินเมื่อกี้ก็เดินมาจากทางนี้ครับ ที่แรกก็เอาตรงนี้ครับ พากันเดินมาดูรอบหนึ่งเห็นพระแซกเดินมาแต่ไม่เห็นครับ เดินมารอบสองมาเจออีกแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีรังยังนะครับ นี่ครับ เจอรังที่สี่แล้วนะครับ แต่ว่ารังแรกยังไม่เอาครับ เพราะว่ารังยังอ่อนอยู่รังนี้ผมว่าน่าจะอ่อนเหมือนกันบ้างครับนี่ แต่ว่าจะขึ้นไปดูอยู่ครับ ถึงนะครับรังที่สามรังยังอ่อนอยู่ครับ แต่ว่าน้ำหวานเริ่มเกือบเต็มแล้วแต่ว่ารังอ่อนเกินครับ ไม่เอาครับรังนี้ไว้ก่อนครับ เดินมาเจออีกแล้วครับ เห็นแม่มันบินเขาบินออกนะครับ ถ้ารวมของวันนี้ก็ รังนี้รังที่ห้าแล้วครับ เพราะว่า รังที่หนึ่งผม ก็ไม่ได้เอานะครับ เพราะว่ารังมันอ่อน แล้วก็ รังที่สี่ครับรังอ่อนก็ยังไม่เอานะครับ แต่ว่ารังนี้น่าจะมีหัวน้ำหวานมีรังเลยนะครับ เห็นแม่เขาบินเขาบินออกครับ เดินเขามาเจอแล้วครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับ รังก็น่าจะสวยอยู่ครับ รังนี้ก็รังที่ห้าที่ว่าเจอของวันนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเองครับรังนี้ครับ
รังเมื่อกี้รังที่ห้านะครับ ที่พรานแจ็ค เดินเข้ามาเจอครับ เห็นแม่บินเข้าบินออกละแวกนี้แล้วครับ ตอนนี้กำลังเอาอยู่นะครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวมาชมตอนเอาเสร็จกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รังสวยมากครับ
ครับ นะครับตามหารังต่อไปครับ เดินมาเจออีกครับรังที่หกครับ ที่แรกผมเอาตรงนั้นครับนั่น ติดๆก็ไอ้โพนนี่นะครับตรงนั้น รังที่ห้าครับ ก็เดินอ้อมไปนู่นก็ไม่เจอครับ เดินลัดมาก็มาเจออยู่นี่ครับรังที่หกครับ ไปดูนะครับ รังสวยอยู่ครับรังใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ มือไม่ค่อยนิ่งก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับรังอยู่ตรงนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นี่ครับ อยู่สูงครับเดี๋ยวค่อยดูตอนเอาด้วยครับ รังที่หกครับ ก็ใหญ่อยู่ครับรังนี้ วันนี้ก็ได้รังใหญ่ไปสองรังครับนี่ครับรังที่สามรังใหญ่ครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ นี่ครับรังที่หกผมก็ได้ขึ้นมาถึงแล้วครับ พาพี่น้องมาดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งออกให้ดูครับชัดๆกันครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับ
สวยครับ
ก็มีไอ้ ผีเสื้อเขาเรียกอะไรครับผีเสื้อหรือเปล่าครับนี่ เห็นอยู่สองตัวครับเมื่อกี้สงสัยบินไปมั้งครับตัวหนึ่ง โอ้ยังไม่ไปครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ครับ ลมควรกันครับเดี๋ยวจะทำการตัดครับ โดนไปแล้วครับผมหนึ่งแม่ครับ อืม ดูครับรังนี่ โดนไปหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันทางล่างครับ ได้ เอามาแล้วครับ โดนไปสองแม่ครับผม ดีมใส่ถุงมือทันนี่ ไม่งั้นผมโดนหลายกุนี่ครับนี่ผมใส่ถุงมือยังไม่เสร็จเลยครับ มาต่อดีครับแม่นี่สามครับนี่ ดุมากครับรังนี่ บินมาใส่หน้าผมหลายแม่ครับดีแต่ผมใส่หมวกทัน นี่ครับ ก็มีไว้ เวลาฉุกเฉินครับช่วยได้ครับ ถ้าไม่ใส่หมวกถุงมือผมน่าจะโดนเยอะกว่านี้ครับรังที่หกครับดุจริงครับรังนี่ โอ้ ไปครับตามหารังต่อไปครับ ก็ได้เดินมาเจอไก่ป่าพี่น้องสามตัวอยู่ถึงพูน มีตัวเมียด้วยครับ เห็นนะครับนี่ครับ จะอยู่ตัวนี้ครับไก่ป่าครับ ตัวผู้สามตัวเจอตัวเมียตัวหนึ่งครับ ก็ได้จอดรถอยู่ตรงนู้นครับ ก็เดินเข้ามาครับ ก็ไม่เจอแล้วครับรังที่เจ็ดครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อยู่ เนียนมากครับ มองเกือบไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระด้วยครับ น้ำก็ค่อนข้างแห้งเกือบหมดแล้วนะครับ ไปดูครับ ลงไปตรงไหนเนาะเมื่อกี้นี่ ลงไปตรงนี้นะครับ อยู่ในนี่ครับ อยู่ในพุ่มนี่นะครับ รังนี่ให้พานแซกเอาครับ พานแซกยังหาไม่เห็นเลยครับ อยู่ทึบมากครับ พานแซกบอกว่าเจอแล้วครับ ครับ อยู่ข้างในนี่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ เงืออยู่ทึบๆเลย
ไป
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
เดี๋ยวรอชมตอนเอาเสร็จเลยนะครับ
เจอใส่ บิ๊กบิ๊กอีกแล้วครับพี่น้อง เจอของใหญ่เลยครับรังนี้พี่น้อง นี่ครับ ตั้งแต่รังตั้งแต่ตัวนี้ลงมานี่นะครับ นี่ ใหญ่มากครับรังนี้ ครับ ปิดตาสวยอยู่ครับ นี่ ปิดตาสวยอยู่ครับ นะครับ เล่นผมอีกแล้วครับรังนี้เล่นผมอีกแล้ว มีฝนตกใส่เมื่อคืนครับ เชิงจะดุนะครับวันนี้ เมื่อคืนฝนตกครับบ้านผมครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ อำเภอโนนดินแดงครับ โดนไปสามแม่นะครับวันนี้ นี่ร่างที่เจ็ดเล่นผมไปแล้วครับหนึ่งแม่ครับ ต่อตรงไหนก็ไม่ว่าครับ อย่าต่อหน้าต่อตาก็พอครับ <laughs> น้ำหวานปิดตาอย่างงามนะครับ ร่างนี้ ใหญ่อยู่ครับ ก็ได้ตัดคอเรียบร้อยแล้วครับรังนี้ ตัดคอนนะครับรังที่เจ็ดครับ ลูกอ่อนก็สวยอยู่ครับรังนี้ ไปครับ ตามหารังต่อไปครับ ได้มาหารังครับ เจอเจ็ดรังครับ แต่ว่าสองรังมันยังอ่อนอยู่ครับ เลยแมวครับ นี่ก็กี่โมงแล้วพานแซก
บ่ายสามเกือบสี่โมงแล้ว
บ่ายสามเกือบสี่โมงผมว่าจะเข้าบ้านนะครับ วันนี้ออกมาสายครับ มาออกมาเกือบเที่ยงนะครับ ไปครับ ไปดูกันอยู่บ้านครับ นี่ครับ ก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับ ครับ ได้มาห้าลังครับ อันนี้หัวหวานใหญ่มากครับลัง ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ